Matichon Podcast.
MatichonPodcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทรัพย์สินทางปัญญาที่ทำให้นินเทนโดจะมีเกมภาษาไทย แต่นักแปลหนังสือในตำนานท่านหนึ่งกำลังถูกสาปส่งโดยกล้าสมุทวณิชมีข่าวสั้นๆในวงการวิดีโอเกมที่สร้างความตื่นเต้นให้นักเล่นเกมหลายวัน เมื่อบริษัท นินเทนโด เปิดเผยว่ากำลังจะมีการอัปเดตใหม่ให้เกม Donkey Kong Bananza ซึ่งเป็นเกมภาคล่าสุดบนเครื่อง Nintendo Switch 2 ให้รองรับการแสดงผลเป็นภาษาไทยเพิ่มขึ้นอีกภาษาหนึ่งด้วย ถือเป็นเกมที่รองรับภาษาไทยเกมแรกของ Nintendo ในรอบ 48 ปี หากนับตั้งแต่แรกเข้าสู่ธุรกิจวิดีโอเกมในปี 2520 ของบริษัทเกมเก่าแก่อายุกว่า 130 ปี ซึ่งสะท้อนถึงการเห็นอนาคตของตลาดเกมในบ้านเรา ซึ่งสะท้อนจากข้อมูลการซื้อเครื่องเกมและตัวเกมที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องของนักเล่นเกมชาวไทย ซึ่งแสดงถึงความตระหนักรู้ถึงทรัพย์สินทางปัญญา ข่าวการเปิดตัวเกมภาษาไทยของ Nintendo นี้เกิดขึ้นพอดีในช่วงเดียวกับดราม่าในวงการหนังสือไทย ที่สำนักพิมพ์ของนักแปลรุ่นเก่าผู้มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ผู้คร่ำหวอดในวงการมากว่า 40 ปี เรียกว่าใครที่ชอบอ่านหนังสือแปลแนวตื่นเต้นระทึกขวัญของฝั่งอเมริกันในช่วงปี 2520 เป็นต้นมาต้องรู้จักแน่นอน ช่วงที่ท่านผู้นั้นกำลังสร้างชื่อในวงการนั้นไล่เลี่ยกับยุคสมัยที่เครื่องเล่นเกม Famicom ของ Nintendo ถูกนำมาจำหน่ายในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ พร้อมตลับเกมและแผ่นดิสก์ที่หาของแท้หรือซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องได้ยากพอดี ดราม่าเริ่มต้นเมื่อสำนักพิมพ์ของนักแปลผู้นั้นออกมาประกาศต่อหน้าบรรดาแฟนคลับของพวกเขาว่า ในงานสัปดาห์หนังสือปลายปี คืองานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 30 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 ตุลาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั้น บูธของสำนักพิมพ์ดังกล่าว จะไม่ได้วางจำหน่ายหนังสือของตนเอง เนื่องจากผู้จัดงาน คือสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยหรือบูพาดนั้น ได้แจ้งห้ามการจำหน่ายหนังสือที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ซึ่งขัดต่อธรรมนูญของสมาคมในงานหนังสือ และหากฝ่าฝืนจะถูกสั่งปิดบูธ ฝ่ายสำนักพิมพ์เชื่อและชี้ว่าเรื่องนี้อาจเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองภายในสมาคม เนื่องจากแม้ว่าฝั่งของสำนักพิมพ์จะยอมรับผิดและได้นำหนังสือที่ถูกท้วงติงเรื่องลิขสิทธิ์ลงจากทุกช่องทางการขายแล้ว แต่สมาคมยังคงดำเนินการสอบสวนและมีมติห้ามจำหน่ายหนังสือทุกเล่มที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในงานของสมาคม โดยคำสั่งดังกล่าวนี้มีเพียง2 สัปดาห์ก่อนเริ่มงาน ทั้งที่สำนักพิมพ์ได้ชำระค่าบูธไปแล้วกว่า100,000 บาท ในตอนแรกที่ทางสำนักพิมพ์โพสต์เรื่องนี้ลงในกลุ่ม คนส่วนใหญ่ในกลุ่มนั้น ซึ่งก็คือแฟนคลับของนักแปลท่านดังกล่าว ก็ออกมาต่อว่าด่าทอทางสมาคมผู้จัดพิมพ์ว่ากลั่นแกล้งนักแปลรุ่นลายคราม ซึ่งเป็นผู้มีคุณูปการในวงการอ่านการแปล และวรรณกรรมของไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม และรวมถึงให้กำลังใจนักแปลท่านนั้นสู้ต่อไป ซึ่งจะสู้กับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกมาในแวดวงนักอ่านในวงกว้าง ผลคือรถทัวร์เลี้ยวกลับไปลงเอากับฝ่ายสำนักพิมพ์และนักแปลท่านนั้นกันแบบยับยับ เนื่องจากปัญหาสำคัญที่ทำให้หนังสือของนักแปลและสำนักพิมพ์นั้นไม่อาจจำหน่ายในงานมหกรรมหนังสือได้นั้น เป็นเพราะหนังสือเหล่านั้นไม่ได้รับอนุญาตให้แปลอย่างถูกต้องจากนักเขียนหรือตัวแทนลิขสิทธิ์ ซึ่งล้วนแต่เป็นนักเขียนชื่อดังระดับโลกทั้งนั้น ยิ่งกว่านั้นยังทำให้ผู้อ่านหลายคนเพิ่งจะทราบว่าหนังสือแปลของสำนักพิมพ์ดังกล่าวเกือบทั้งหมดไม่เคยได้รับอนุญาตหรือมีลิขสิทธิ์ถูกต้องเลย เรื่องราวลุกลามไปจนถึงบรรดานักอ่านนักเขียนต่างออกมาแสดงจุดยืนในการปกป้องสนับสนุนงานแปลถูกลิขสิทธิ์ รวมถึงได้มีการส่งเรื่องไปยังแพลตฟอร์มออนไลน์และบริษัทสายส่งหนังสือ จนมีการถอดเอาหนังสือของสำนักพิมพ์และนักแปลท่านนี้ ลงจากระบบการขายทั้งแบบรูปเล่มกระดาษและแบบอิเล็กทรอนิกส์ ปิดท้ายด้วยการชี้แจงจากฝ่ายสมาคมผู้จัดพิมพ์ท่านหนึ่ง ที่เหมือนดาบสุดท้ายว่า นโยบายกวดขันด้านลิขสิทธิ์เป็นสิ่งที่คณะกรรมการชุดใหม่ได้ประกาศไว้ชัดเจนมาก่อนแล้ว และทางสมาคมก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างฉับพลัน แต่ได้พยายามพูดคุย และให้เวลาสำนักพิมพ์ดังกล่าวปรับตัวมาหลายเดือน รวมถึงพยายามช่วยเจรจากับผู้ถือลิขสิทธิ์เพื่อหาทางออกด้วย การขอให้งดจำหน่ายหนังสือที่ยังไม่ได้ขอสิทธิ์การแปลอย่างถูกต้องนั้น เป็นไปเพื่อป้องกันความเสี่ยงทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวสำนักพิมพ์เอง เนื่องจากปัจจุบันหน่วยงานด้านลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศและหน่วยงานภาครัฐมีความเข้มงวดมากขึ้น ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวเป็นการบังคับใช้โดยทั่วกัน ไม่ได้เลือกปฏิบัติเฉพาะรายใดรายหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาทำลายผู้ประกอบการรายย่อยแต่อย่างใด ทั้งนี้ก็เพื่อยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมหนังสือสู่ระดับสากล เนื่องจากในปัจจุบัน เริ่มมีสำนักพิมพ์ต่างประเทศที่สนใจแปลงานหนังสือและวรรณกรรมไทยหลายต่อหลายรูปแบบเพื่อเผยแพร่ไปในระดับโลก ดังนั้นสมาคมผู้จัดพิมพ์หนังสือของไทย จึงไม่อาจหลับตาข้างหนึ่งต่อการขายหนังสือที่ไม่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องในงานมหกรรมหนังสืออย่างเป็นทางการได้อีกต่อไป โดยส่วนตัวแล้วมีจุดที่ทำให้รู้สึกสะท้อนใจอยู่เรื่องหนึ่ง ที่นักอ่านและนักเขียนที่แชร์ข่าวเรื่องนี้ ต่างเรียกนักแปลท่านนั้นว่าโจรวรรณกรรม ซึ่งเป็นข้อหาที่รุนแรง ซึ่งน่าเสียใจที่นักแปลผู้มีผลงานในวงการมานาน เป็นผู้แปลนิยายต่างประเทศมาแล้วมากมาย และผลงานของท่านที่แม้จะไม่ได้รับสิทธิ์การแปลมาอย่างถูกต้อง แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าผลงานแปลเหล่านั้นได้ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และสร้างนักอ่าน นักเขียน และนักแปลมาน่าจะเกือบครึ่งค่อนวงการที่ยังอ่านยังเขียนและแปลหนังสืออยู่ในทุกวันนี้ คุณูปการของนักแปลท่านนั้น ไม่ต้องเป็นที่สงสัย แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่นักอ่านรุ่นใหม่จะรู้จักและเรียกท่านด้วยสมญานามอันโหดร้ายเช่นนั้น ไม่นับว่านักอ่านบางคนยังวิพากษ์วิจารณ์ท่านเสียจนราวกับท่านเป็นคนเห็นแก่ได้ ไม่ได้รักหนังสือรักงานวรรณกรรมอะไร นอกจากเห็นว่าเป็นช่องทางทำมาหาได้อย่างเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ซึ่งหมายถึงผู้เขียนผู้แต่งเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งสำหรับนักอ่านรุ่นเก่าเราๆท่านๆคงตอบได้เลยว่ามันไม่มีทางเป็นอย่างที่กล่าวหานั้นแน่นอน เพราะในยุคสมัยก่อนนั้น ถ้าใครหวังร่ำรวยคงไม่มาเขียนหรือแปลหนังสือขายหรอก โดยเฉพาะถ้ามีทักษะทางภาษาระดับเดียวกับนักแปลท่านนั้น ในยุคสมัยที่คนรู้ภาษาอังกฤษอย่างดีที่แปลงานอย่างท่านได้นั้นไม่ได้มีมาก และแน่นอนว่าไม่มีเทคโนโลยีช่วยเหลือในการแปล และค้นคว้าข้อมูลเท่าทุกวันนี้ด้วย กล่าวหาว่ากันถึงขนาดนั้นก็เป็นการหมิ่นหยามเกียรติยศน้ำจิตน้ำใจกันเกินไป ปัญหาเรื่องนี้เกิดจากการที่นักแปลท่านนั้นและผู้เกี่ยวข้องที่ให้กำลังใจกันไปมานั้น อาจจะประเมินสถานการณ์โดยดูเบาเรื่องของลิขสิทธิ์เกินไป โดยเฉพาะต่อความรู้สึกเชิงศีลธรรมหรือจริยธรรมของผู้คนในยุคปัจจุบัน ที่มองเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานี้ ไม่ต่างจากทรัพย์สินที่มีรูปร่างจริงอื่นๆ การแปลงานอันมีลิขสิทธิ์ที่ยังได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอยู่เพื่อหาประโยชน์ในทางธุรกิจ คือแปลแล้วพิมพ์ขายเป็นเรื่องเป็นราวนั้น เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเข้าใจหรือมองในแง่ดี หรือแม้แต่ในแง่ความเห็นใจในทางใดได้เลย ในโลกทัศน์และคุณค่าทางศีลธรรมและจริยธรรมในปัจจุบันนี้ นี่จึงเป็นปัญหาที่เกิดจากความไม่เท่าทันพัฒนาการทางศีลธรรม และจริยธรรมของยุคสมัยโดยแท้ เพราะในยุคของท่านนั้น ลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาอาจจะเป็นกฎหมายที่ไกลตัวคนทั่วไป ส่วนผู้คนในวงการนักเขียนนักแปลก็เป็นเพียงเรื่องที่แค่พอรู้ว่าคืออะไร แต่เพราะยังไม่มีใครได้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมจากทรัพย์สินทางปัญญา โดยงานเขียนในยุคก่อนนั้น มักจะตกลงกันเป็นประเพณีทางธุรกิจการค้า ในลักษณะของการโอนลิขสิทธิ์ขาดให้สำนักพิมพ์ โดยนักเขียนรับเงินครั้งเดียวเมื่อขายเรื่องแล้ว ส่วนสำนักพิมพ์สามารถเอาไปพิมพ์ขายได้จนกระทั่งไม่มีใครซื้อ สำหรับผลงานที่ผู้เขียนเป็นคนต่างชาติยิ่งแล้วใหญ่ ทั้งด้วยกฎหมายที่ยังไม่ชัดเจน และแทบไม่มีการบังคับใช้จริง ประกอบกับอุปสรรคด้านการติดต่อสื่อสารของโลกสมัยนั้น ที่ทำให้เจ้าของผลงาน หรือผู้ถือสิทธินั้น แทบไม่ได้สนใจประเทศไกลปืนเที่ยงทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นนั้นทำให้เกิดธรรมเนียมปฏิบัติไปไกลๆว่า หนังสือภาษาต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นตำรา นิยาย วรรณกรรม หรือแม้แต่การ์ตูนนั้น เป็นสิ่งที่ใครรู้ภาษา หรือได้เห็นได้อ่านแล้ว มีช่องคิดว่าจะแปลขายได้ ก็สามารถฉวยคว้ามาแปล พิมพ์ จำหน่ายได้โดยไม่ต้องนำเอาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญามาพิจารณาเป็นปัจจัย ทั้งในเชิงต้นทุน และโอกาส และมีกระทั่งที่นักเขียน ทั้งมือผีและมีชื่อ บางคนก็เอาตำราหรือนิยายวรรณกรรมต่างประเทศมาแปล และแปลงเป็นบริบทไทยๆ แล้วสมอ้างว่าตัวเองเป็นคนเขียนเสียดื้อๆก็มี นี่คือสภาวะแวดล้อมของวงการก่อนการมาถึงของพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ฉบับปัจจุบัน พ.ศ. 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของพัฒนาการความรับรู้เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาของผู้คน พร้อมกันกับที่โลกก็หดแคบลงด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เริ่มแพร่หลายในประเทศไทยตั้งแต่ปี พ.ศ.
2540 ที่ทำให้การติดต่อกับเจ้าของลิขสิทธิ์คือตัวผู้เขียนหรือตัวแทนนั้นทำได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วขึ้น ความตระหนักรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญานั้นแผ่กว้างไปในแทบทุกสื่อ เปลี่ยนภูมิทัศน์จากประเทศที่ก่อนหน้านี้มีตลับเกมก๊อปปี้ละเมิดลิขสิทธิ์ 400 ใน 1 และเครื่องเล่นเกมลอกเลียนแบบเครื่องแฟมิคอมของ นินเทนโด อย่างเปิดเผยได้ที่แผนกของเล่นในห้างสรรพสินค้า มาจนถึงยุคที่คนเล่นวิดีโอเกมเกิน 90% ยอมจ่ายเงินในราคาตามสมควร เพื่อซื้อเกมที่ลิขสิทธิ์ถูกต้องที่มีจำหน่ายในช่องทางต่างๆ จนกระทั่ง นินเทนโด ตัดสินใจแปลเกมเป็นภาษาไทย และตั้งใจจะมาทำตลาดในประเทศไทยสำหรับเครื่องเกมรุ่นล่าสุดของเขา สำหรับนักเขียนในยุคปัจจุบันก็ได้เห็นประโยชน์จากความคุ้มครองของลิขสิทธิ์และกฎหมายทางปัญญาอย่างชัดเจนขึ้น บางคนเฉพาะค่าตอบแทนผลงานที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาทุกรูปแบบนั้น มีมากพอจะยึดเป็นอาชีพจริงจังได้ ดังที่นักเขียนรุ่นใหม่ท่านหนึ่งสรุปเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนใน2ประโยคว่า นักเขียนรุ่นเก่าหลายคนมีชีวิตได้เพราะละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่น แต่นักเขียนรุ่นใหม่ลืมตาอ้าปากได้ เพราะตัวเองถูกปกป้องด้วยลิขสิทธิ์ จนอดคิดไม่ได้ว่าถ้านักแปลท่านนั้นเข้าใจและตระหนักถึงมุมมองศีลธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาของผู้คนในปัจจุบันอย่างถ่องแท้แล้ว ท่านจะตัดสินใจโพสต์จุดประเด็นต้นเรื่อง ซึ่งในที่สุดก็ทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องเสียช่องทางการขายหนังสือ และเสื่อมเกียรติยศที่อุตส่าห์สร้างสมมาเกือบ 50 ปีนั้นหรือไม่ หรือว่าจะไปหาทางแก้ปัญหาเงียบๆร่วมกับสมาคม เพื่อทำอะไรให้ถูกต้องและเสียหายน้อยที่สุด
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ